สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวสวนพ่อชอบนะครับ คือเจอปัญหาเรื่องของไรแดง ไรแดงกินใบนะครับ แล้วต้นเนี่ยมีลูกอยู่ด้วยนะครับ ลูกกำลังห้อยอยู่กำลังสร้างเมล็ดเลยลูกเท่ากระป๋องนมก็มี แล้วก็ รุ่นเล็กๆก็มีเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ เนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ มันขึ้นทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าใบเก่าเนี่ยเสียหาย เดี๋ยวจะพาให้ดูเนี่ยครับใบ ใครที่เป็นแบบเนี้ยนี่แหละคือพวกไรแดง นะครับ บวกกับเพลี้ยไฟด้วยเส้นกลางใบสีดำๆนะครับนั่นคือเพลี้ยไฟ แล้วก็ใบแก่สีหมองๆอย่างเงี้ยไรแดง เขาจะชอบมากินในช่วงสภาพอากาศแล้งๆแบบเนี้ยนะ ซึ่งถามว่ามันมีผลเสียไหมมีนะครับ เนี่ยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามแทรกภาพให้ดู มีผลเสียนะครับใบพวกนี้มันจะเป็นใบที่จะเลี้ยงลูก ถ้าเกิดเราเก็บไรไม่อยู่ร่วงลงมาเนี่ยลูกพวกนี้ เสียหายแน่นอนนะครับ โอ้โหแล้วลูกเยอะด้วย ติดเต็มเลยนะครับ ก็ ที่แรกว่าจะฉีดยาไรแต่ว่า หลายๆคนพูดว่ามันฉีดไม่ได้นะครับยาไรแดงมันฉีดโดนลูกโดนอะไรไม่ได้พ่อก็เลยไม่ได้ฉีดนะ ก็ เข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิด เซลล์เข้ามาขายยาขายอะไรให้ก็บอกว่ามันฉีดโดนลูกไม่ได้เดี๋ยวลูกมันจะมีปัญหานะครับ นี่ก็มี รอยยาอยู่แต่ว่าไม่ใช่ยากำจัดไรนะครับนี่จะเป็นแคลเซียมโบรอนด้วย ใบหมองหมดเลยครับ อันตรายนะครับใบแบบนี้อันตรายเก็บไม่อยู่นี่มีปัญหาเลย
เมื่อมันแต่งออก
แต่ว่ารุ่นนี้ก็หลายอยู่เนาะ ลอยอยู่มั้งนี่
เพราะว่า ซุ่มใหญ่เนี่ยเขาก็เอาอยู่แต่ว่าซุ่มน้อยมันเป็นมาใหม่เนี่ย
กำลังขึ้นทรงขึ้นลูกกำลังขึ้นเมล็ดเลย
ก่อนนั้นก็ฉี
ตายเตรียมเลยอ่ะ
โอ้
ดลูกของเจ้าน่ะ
เห็นปะ
นี่ไงนี่ไงตัวมัน
นั่นแหละนั่นแหละอ่า
ไปเราเดินดู นี่ไปดูต้นนี้ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า เชื้อไฟเนี่ยไรแดงเนี่ยมันแรงขนาดไหนเนี่ย แปลงนี้พ่อบอกว่าพ่อลงสารไป2 รอบพี่รอบแรกลงไปแล้วโดนฝน
อ่า สองรอบ ใช่
แล้วก็มาลงอีกรอบเนี่ยสังเกตดูลูกที่เขาขึ้นมาใหม่เป็น ทรง
ทรงเป็ดหมดเลย
ทรงเป็ดหมดเลยเป็ดนี้ก็คือมันเมล็ดมันไม่เต็มอ่ะเหมือนผสมเกสรไม่เต็มที่มันมีหลายอย่างอ่ะ
ครับใช่
ช่วงนี้อาหารอาจจะไม่พอเนื่องจากใบเก่าโดนไร
มันอาจจะมี
แตกใบอ่อนด้วย
เพลี้ยไฟทำลายป่ะ
นี่ โอ้ มันเป็นเป็ดทั้งหมดเลยพี่
ใช่
แต่ปีนี้เป็ดก็ได้ขาย นี่ไงสวยเนี่ย
ไอ้ได้ขายมันได้ขายแต่ว่า
ราคามันก็ไม่ดีเนาะ นี่ไง เห็นไหม ไม่ได้แกะหมวกออกด้วย มันก็เลยบีบลูก แต่ข้างบน
แต่ข้างบนมันสวยอยู่นะ
ข้างบนก็เยอะอยู่
ข้างบนมันสวยอยู่
เพราะว่าแต่งโป่งไงพ่อเขาแต่งโล่ง เดี๋ยวมาดูใบรอบนอก
แต่พูดถึงว่าโดยรวมแล้วอะ โดยรวมแล้วใบมันก้านหมดเลยอะ
นี่
ใช่ไหม เนี่ย
พี่เอายอดนี้มาดู ดูดิ
ใบมันก้านหมดเลย
เดี๋ยววันหลังเราเข้าไปสวนพี่พลบ้างโอ้ยนี่
คือว่ามันโดนทำลายไปหมดเลยอะ
พี่พลลองเอามือลูบใบนี้ให้ดูหน่อย
ไหน
นี่ลูบออกเลย
มันจะเป็นเหมือนแว็ก เคลือบ แต่ว่ามันโดนทำลายไปแล้วเซลล์ คลอโรฟิลล์มันหายไปหมดแล้ว มันพร้อมที่จะสลัดแล้ว ถ้ามีอะไรมากระทบมันนะ
นี่ ดูใบนี้ เห็นไหมชัดเจนเลย
อ๋อใบเก่า
เหมือนขี้เกลือเต็มเลย
คราบปุ๋ยคราบยา มันจะคล้ายใช่ป่ะเปรียบเทียบ เดี๋ยวไอ้นี่ก็ร่วง ทั้งที่มันเป็นใบใหม่
ไม่มีใบเพสลาดด้วยนี่
ใช่ การทำลายของมัน
โอ้ พ่อเขาบอกว่ามีอะไรนะเซลล์เข้ามาเขาบอกว่า มันฉีดยาอะไรโดนลูกไม่ได้ ก็เลยไม่ฉีด
ใบแกใหญ่อยู่นะสวยอยู่นะแต่ว่ามันโดนทำลายไปหมดแล้วทุกใบเลย
นี่ดิ ถ้าเกิดมียอดใหม่ออกมานะใบเก่าก็จะเริ่มจะทยอย และลูกดูลูก กำลังขึ้นเกล็ด ดูต้นนี้
ถ้าไอ้พวกนี้แตกยอดออกมาใบเก่าก็ร่วงสลัด
โหดูสีใบ โอ้มัน หมองมาก ของผมก็เคยเจอพี่แต่ว่าก็ เราก็ลบกับมันไปช่วงหนึ่งอยู่ ดูสิ
มันเหมือน สวนที่อยู่ข้างถนน
โดนฝุ่น
โดนฝุ่น
ที่วนไปดูต้นนั้นลูกสวย
แต่ว่ามันไม่ใช่
เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ยอดอ่อนก็กำลังมาด้วย ลูกขนาดนี้ก็มีโอกาสร่วงนะพี่ ร่วงได้เหมือนกันนะ
ร่วงได้ครับ
เนี่ยร่วงได้เหมือนกัน
นี่ก็ หนามแดงแล้วอ่ะใช่
น้ำแดงแล้ว <laughs> น้ำแดงซึ่งพ่อก็บอกว่าให้น้ำอยู่นะ เนี่ยโคนก็เปียกอยู่
มันส่งไม่ได้ไงเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเคลือบไว้ครับใบมันพัง
ใบมันพัง ขายน้ำได้ไม่เต็มที่ด้วย
ครับ มันสังเคราะห์แสงไม่ได้มันปรุงอาหารไม่ได้เต็มที่
ต้นนี้น่าจะ100 กว่าลูกอยู่
มันก็เลยกลายเป็น เหมือนขาดปุ๋ยทั้งที่ปุ๋ยเติมอยู่
นี่ไงอันนี้ร่วงเองมีสลัดเอง น้ำสีแดงๆนี่คือไม่พอน้ำแล้วมันจะเบ่งพูไม่ขึ้นแบบนี้นี่ไงมันก็มีขั้วแตกอยู่เลยพี่ เนี่ย
ครับ
บางช่วงที่พ่อให้น้ำเยอะอยู่เนี่ย
น้ำเยอะขั้วแตก
โอ้นี่ไงมันเป็นทรงนี้เกือบทั้งหมดเลย
ครับ
ก็รอดู
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหน
เรือทะยัก
โอ้ย
ไม่ใช่เป็ด
ต้นนี้100บวก เยอะอยู่ แต่รุ่นน้องมาก็ทรงดีอยู่ แต่รุ่นเล็กๆนี่ไม่ได้เลยฮะเป็นเป็ดหมดเลย
เยอะเลย
ดูต้นนี้ใบเหมือนจะไม่ค่อยโดนไรนะพี่ใบเขียวดี เนี่ยไม่ค่อยหมองเท่าไหร่ ดูสภาพลูกเห็นไหมมันชัดเจนนะลูกทรงสวยอยู่กว่าทุกต้นอยู่ ลูกข้างบนก็สวยอยู่เนี่ย
ติดเยอะเป็นร้อยเลย
นี่ไง เนี่ยชัดเจนเลยนี่ ดูต้นนู้นดิพี่พลเราไปดูต้นนู้นกันโอ้ ดูสี เฮ้ยดูต้นนี้เล็กๆก็มีลูกเต็มเลย กี่ปีแล้วสวนนี้
4-5 ปีแล้ว
5 ปี
5 ปีกว่าครับ5 ปีกว่า
ปีที่6โอ้โห
5 ปีกว่า
ดูใบต้นนี้ หมดเลย หมดจริงๆพี่วนตัวนี้ ทำไมทรงสวยยัง มันมีน้อยด้วย
ลองวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะอะไร
ไหน
ที่ มันเป็นสภาพอย่างเงี้ย
ผมก็ใบตัวนี้มันโดนไรอะสีม่วงๆเนี่ย โอ้ แต่
มันจะเป็นพวกโรคไฟท็อปเหมือนที่เราเคยเจอไหม เหมือนที่เคยเจอป่ะ
ยอดไม่เดินเนาะ
ดูสภาพ
ก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ปุ๋ยที่ฉีดอะปุ๋ยทางบงทางใบไม่ได้มีการกดยอดไว้ไหมต้องดูก่อน เพราะว่ายังไม่รู้ข้อมูลว่าพ่อเขาฉีดอะไรบ้างนะพี่
เขากดอยู่แล้ว
ส่วนนี้กดยอดไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
การที่จะกดยอดเนี่ยต้องดูฐานใบเก่าด้วย ใบเก่าเราดี
ครับ
ไอ้นั่นนะกดได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดใบเก่าเราอย่างเงี้ยโดนไรกินอย่างเยอะอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง ให้เขามีใบใหม่
ดูยอดมัน
แต่เราต้องคุมนะคุมใบไม่ให้มันไหลเยอะ
ยอดมันพยายามจะออกอยู่นะแต่ว่ามันออกไม่ได้ มันโดนกินหมดเลยอะ
โอ้ใบเก่าก็จะทั้งเลี้ยงลูกก็จะทั้งที่ส่งใบใหม่ ก็ยังจะมาโดนไหลอีกเนาะ
ครับ
นี่แหละความน่ากลัวนะครับการทำสวนทุเรียนไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆนะ ทำยากอยู่ โอ้โหตัวนี้โดนอะไรเนี่ย ป่วย
ด้วงหั่นต้น
อ๋อนั่นไงดวงหันยอด
ครับ
ข้างบนนั้นไม่มีละนะครับไม่มีใบละแต่ก็ติดลูกเยอะอยู่นะ
แต่เขาก็พยายามจะ สืบพันธุ์
<laughs> นี่ไง
พยายามเลี้ยงลูก
ต้นนี้ได้น้ำเยอะกว่าปกตินะ พี่พลดู
ถ้าพูดถึงว่าเอาลูกไว้ทั้งหมดเนี่ย ต้นเนี้ยตาย
200ต้นนี้ประมาณ200ลูก ดูจากสายตา มีทุกกิ่ง กิ่งละ10บวก
ครับ
โอเค
ดูการไหม้หักของหางแย้
ไหนไหน ไม่สุด
ใช่ ตามจริงมันต้องสุดแล้ว
ลูกนี้ไม่แน่นะพี่อาจจะร่วง
ร่วงครับร่วงร่วง
เนี่ยมันเหมือนมันผสมเกสรไม่สมบูรณ์
ครับ
อย่างลูกนั้นเนี่ย
ลูกนี้
ได้อยู่
พอได้
แต่ก็ทรงมันก็ไม่สวยอ่ะมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ทรงไม่สวยหนึ่งการผสมเกสรเรามาปัดดอกให้เขาไหมแล้วก็ช่วงที่เขากำลังจะเบ่งพูหรืออะไรเนี่ยมันมีการส่งอาหารที่ดีไหม
ใช่
ใบพังหรือเปล่าเนาะเราต้องดูกันหลาย
ใช่ครับ
ๆ ปัจจัย
ขึ้นอยู่กับอาหารของมันนะครับ
โอเค ครับผมวันนี้ก็
การละพ่น
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวครั้งหน้าพาไปสวนพี่พลนะครับสวัสดีครับ
ครับ